กลับมากันอีกแล้วนะครับกับ aksononlearn กับครูนิวคนเดิมกับภาษาไทยชั้นม.2 นะครับการอ่านผ่านไปแล้วลูกการอ่านคือทักษะที่พื้นฐานทีนี้ลูกเรามาเรื่องทักษะต่อไปเป็นการเขียนเป็นการสื่อสารเป็นการส่งข้อมูลหาผู้อ่านอีกทางหนึ่งคือการเขียนกับเรื่องของการพัฒนาทักษะการเขียนเรื่องที่1เรื่องการคัดลายมือคัดมาตั้งแต่เด็กคัดมาตั้งแต่ประถมมัธยมก็ยังคัดอยู่นะลูกนะเพราะว่าจากคำกล่าวของท่านสุนทรภู่ที่บอกว่าลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศเจ้าจงอดสาทำสม่ำเสมียนนะแปลว่าอะไรลูกแปลว่าเรานะมีลายมือที่เป็นตัวสะท้อนถึงความรู้ความสามารถของเราดังนั้นเราจะต้องตั้งใจเราจะต้องอุตสาหะในการเขียนอย่างไรให้ตรงเขียนอย่างไรให้ถูกต้องเขียนอย่างไรที่จะสามารถสื่อสารให้กับผู้อ่านได้นะลูกนะดังนั้นเราจะมาดูเรื่องของหลักการเขียนกันในวันนี้นะครับ ต่อมาลูกอย่างที่บอกเหมือนเดิมเลยการคัดลายมือคืออะไรการคัดลายมือก็คือการที่เราเขียนหนังสืออย่างถูกต้องตามหลักการเขียนเพราะตัวหนังสือที่อ่านง่ายผู้อ่านก็จะสามารถรับสารได้อย่างง่ายและถูกต้องทำให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันระหว่างผู้เขียนและผู้อ่านโดยประโยชน์ของการคัดลายมือลูกนะเมื่อเราตั้งใจเขียนเราก็จะเกิดสมาธิในการเขียนฝึกการมีระเบียบความอดทนและความรอบคอบการที่เราจะจรดปากกาเขียนตัวหนังสือแต่ละตัวนั้นนะลูกนะเราก็ต้องดูว่าหัววางถูกตำแหน่งหรือเปล่าหางยาวเกินไปหรือไม่นะสระเติมบนสระเติมล่างเติมถูกตำแหน่งหรือเปล่านะครับและเมื่อเราเขียนได้ถูกต้องตามอักขระวิธีตามหลักของการคัดลายมือเราก็จะมีทักษะการเขียนเขียนอะไรก็ถูกเขียนอะไรก็ดีเขียนอะไรก็รู้เรื่องนะต่อมาลูก หลักการคัดลายมือทำอย่างไรเราจึงจะคัดลายมือได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่เลยอุปกรณ์ของเราดินสอ ต้องจับดินสอให้ถูกต้องนะลูกนะโดยที่ว่าอะไรลูกดินสอจะต้องอยู่บนนิ้วกลางนะครับและมีนิ้วชี้และนิ้วโป้งคอยบังคับนะและไม่จับสั้นจนเกินไปอย่างนี้เขียนไม่ได้นะลูกนะหรือยาวจนเกินไปโอ้โหอันนี้ก็ควบคุมยากนะเราต้องจับให้มีความห่างของดินสอที่พอดีนะลูกนะการวางสมุดหรือวางกระดาษที่เราเขียนต้องวางให้ตรงเราต้องนั่งตรงเช่นเดียวกันนะลูกนะแล้วเขียนตามบรรทัดโดยภาษาไทยของเราจะเขียนจากทางด้านซ้ายไปขวานะครับถ้าใครถนัดซ้ายก็จับดินสอด้านซ้ายมือลูกมือขวาจับ กระดาษให้แน่น ถ้าใครถนัดขวาก็จับปากกาจับดินสอด้วยมือขวา มือซ้ายก็วางทับบนกระดาษให้กระดาษไม่เคลื่อนย้ายนะลูกนะ และนั่งในท่าที่เหมาะสม โดยท่าที่เหมาะสมนั้นลูกจะต้องห่างจากสิ่งที่เขียนประมาณ 1 ไม้บรรทัดหรือ 1 ฟุต 12 นิ้ว 30 เซนติเมตรนะลูกนะ และอันที่ 4 ลูกเขียนตัวอักษรด้วยมาตรฐานเดียวกัน มาตรฐานของตัวอักษรของไทยมี 3 อย่างลูก อย่างแรกคือตัวอักษรที่มีขนาดกว้าง อันนี้ถ้าใครจำได้กอไก่ถึงฮอนกฮูก มันจะมีบางตัวที่เหมือนเป็นการผสมกันระหว่างตัวพยัญชนะ 2 ตัวรวมกันเช่นตัวนี้ อันนี้ตัวอะไรลูก ทอผู้เฒ่านะ หรือจะเป็นตัวนี้ นักเรียนจะสังเกตได้เลยว่าตัวอักษรแนวนี้นะลูกนะจะมีความกว้างกว่าตัวอักษรอื่นๆลูกนะ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องดูมาตรฐานให้ดีนะ ไม่กว้างเกินไปหรือไม่แคบจนเกินไป หนูจะเขียนให้เล็กเท่ากับตัวกอไก่ก็ไม่ได้ หรือจะหดสั้นไปเหมือนขอไข่ก็ไม่ถูกนะลูกนะอ่ะอันแรกจบไปแล้วคือเรื่องของตัวอักษรที่มีขนาดกว้างมากนะลูกนะ อันที่2ลูกคือตัวอักษรที่มีขนาดแคบหรือขนาดเล็กนะลูกนะ นั่นคือพวกตัวอะไรลูกตัวขอไข่ เห็นไหมตัวขอขวด หรือจะเป็นตัวทอทง รอเรือ นักเรียนจะเห็นได้ว่าตัวขนาดของตัวอักษรเขาจะแคบลงมานะลูกนะ และอันที่3ลูก อันที่3นะลูกนะ คือตัวอักษรที่มีขนาดกลาง ก็คือตัวอื่นๆเลยกอไก่นะลูกนะ คอควาย คอคนนะ นักเรียนก็ต้องเขียนให้แต่ละตัวนั้นมีขนาดที่สมบูรณ์นะลูกนะ สมดุลกันไม่มากไปหรือน้อยจนเกินไปนะลูกนะ และที่สำคัญลูกภาษาไทย ตัวอักษรไทยพยัญชนะไทย เป็นตัวอักษรที่มีหัว เราต้องเริ่มเขียนจากหัวก่อน ตัวไหนที่มีหาง เช่นตัวอะไร สอเสือ นะครับ หางยาวพอควรนะลูกนะ ไม่ต้องเล่น โอ้โห โค้งมาเลยลูก ทะลุไปเลยที่หน้าถัดไปไม่ต้องนะลูกนะ หรือจะเป็นตัวนี้ ดอชดาตอปะตัก ก็ไม่ยาวทะลุบรรทัดนะลูกนะ และน้องได้เห็นไหม ตัวข้างล่างตรงนี้ลูก ระมัดระวังให้ดีว่ามีหยักหรือไม่มีหยัก เพราะอาจจะทำให้หนูสะกดคำผิดได้ หรือทำให้สื่อสารผิดได้นะลูกนะ ข้อต่อมาลูก เว้นช่องไฟให้สม่ำเสมอ ระยะห่างระหว่างตัวอักษรไม่แคบไป ไม่ห่างจนเกินไปนะลูกนะ เพราะมันจะทำให้ลายมือของหนูนั้นดูไม่เป็นระเบียบนะลูกนะ และวางตำแหน่งตัวอักษรให้ถูกต้อง อย่างที่คุณครูบอกไปลูก สระเติมบน สระอิ สระอี สระอึ สระอือ นะลูกนะ ต้องวางไว้ที่ตำแหน่งตัวพยัญชนะต้น อย่าไปวางที่ตัวสะกด นะครับหรือสระเติมล่างสระอุสระอูก็ต้องวางไว้ที่ตำแหน่งพยัญชนะต้นเช่นเดียวกันรวมไปถึงไม้ไต่คูหรือตัวการันนะลูกนะหรือไม้ทันตคาตนะครับก็ต้องวางให้ถูกตำแหน่งเพื่อที่ว่าเราจะได้สื่อสารสิ่งที่เราต้องการเขียนนั้นได้อย่างถูกต้องเกิดความเข้าใจถูกต้องระหว่างผู้เขียนคือเราและผู้อ่านนะครับ ต่อมาทีนี้รูปแบบของตัวอักษรลูก มี2ตัวด้วยกันตัวแรกนะลูกนะเรียกว่าตัวอักษรประเภทหัวเหลี่ยม หรือเราจะเรียกว่าอักษรแบบหัวบัวหรือตัวอารักษ์ทุกคนดูที่ตัวอย่างด้านล่างตัวสีเขียวๆนะลูกนะเห็นไหมว่าเขาจะมีความเหลี่ยมเหลี่ยมตั้งแต่หัวนะครับหัวและตัวอักษรจะมีลักษณะเหลี่ยมเราจะไม่ค่อยได้ใช้ตัวอักษรนี้ในชีวิตประจำวันทั่วไปลูกเรามักจะเจอในเอกสารที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์เกี่ยวข้องกับเอกสารราชการและเอกสารพิเศษอื่นๆนะทุกคนก็สามารถลองฝึกได้นะลูกนะไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะสระนะอะอาอีอีวรรณยุกต์รวมถึงเลขไทยและหนูจะสังเกตได้เลยว่าตัวของอาลักษณ์เนี่ยนะครับหรือตัวของหัวเหลี่ยมเนี่ยจะค่อนข้างนะวิจิตรนิดนึงดังนั้นต้องใช้การฝึกนะลูกนะและแบบที่2ลูกคือแบบที่เราคุ้นเคยคือตัวอักษรประเภทหัวกลมอักษรแบบหัวกลมตัวมนอันนี้นะลูกนะจะมีลักษณะกลมมนเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยหัวไม่เหลี่ยมละนะลูกนะหัวก็จะกลมนะลูกนะแล้วก็ตามขอบของตัวพยัญชนะก็จะมีความมนเช่นตัวบอใบไม้ เขียนยังไงบอใบไม้ นี่ปึ๊บเห็นไหมนักเรียนจะสังเกตได้ว่าตรงมุมตรงนี้จะไม่แหลม แต่จะมนนะลูกนะถ้าใครเห็นครูเขียนไม่ชัดนักเรียนลูกดูในตัวอย่างตัวอย่างนี้ลูกเป็นการเขียนการคัดตัวอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการ นะลูกนะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปฝึกกันได้นะว่าในหนังสือเราก็มีเช่นเดียวกันนะครับตัวอักษรประเภทหัวกลมอีกแบบหนึ่งลูกคือตัวอักษรของ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะลูกนะคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับตัวหัวกลมลูกคือหัวจะกลมมนนะครับและที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือตัวอักษรมาตรฐานของไทยนักเรียนก็เลือกไปฝึกดูนะลูกนะว่าอยากจะฝึกแบบหัวเหลี่ยมหรืออยากจะฝึกแบบหัวกลมนะครับซึ่งอย่างอันนี้แนะนำนิดนึงลูกหัวกลมเนี่ยก็จะเป็นตัวอักษรที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันเขียนง่ายลูกแต่ถ้าใครอยากฝึกหัวเหลี่ยมอันนี้ก็คือเจ๋งเลยนะลูกนะหนูก็จะมีความสามารถในการเขียนตัวอักษรที่หลากหลายทีนี้ลูกนักเรียนจะเห็นได้เลยว่าปัจจุบันนี้นะมีการปรับเปลี่ยนนะปรับนู่นปรับนี่ทำให้ตัวอักษรไทยจากที่เคยเป็นมาตรฐานลูกบางทีก็หัวโตบางทีก็ไม่มีหัวนะลูกนะหรือเราจะเรียกว่าตัวอักษรแบบไงหัวโตคือเป็นหัวถั่วงอกนะลูกนะบางทีอาจจะทำให้นะการสื่อสารการเขียนของเรานี้ทำให้การสื่อสารผิดพลาดไปได้นะลูกนะดังนั้นเราก็ควรที่จะตระหนักถึงความสำคัญเลือกใช้ตัวอักษรให้ถูกต้อง ถ้าเป็นงานเขียนเล่นๆระหว่างเพื่อนหรือเป็นการสื่อสารที่ไม่เป็นทางการนะลูกนะนักเรียนก็อาจจะปรับใช้ตัวอักษรแบบแฟชั่นนะหรือแบบที่นักเรียนคิดได้นะลูกนะแต่เมื่อไหร่ที่ สิ่งที่นักเรียนเขียนเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่เป็นทางการนะลูกนะไม่ว่าจะเป็นการบ้านรายงานการเขียนข้อสอบนะลูกนะหนูก็ต้องใช้การเขียนที่เป็นมาตรฐานเพื่อที่จะได้สื่อสารได้อย่างครบถ้วนและอ่านแบบไม่ผิดพลาดนะลูกนะดังนั้นนะลูกนะเราเป็นคนไทยเราก็ต้องช่วยกันนะลูกนะรักษามาตรฐานของภาษาไทยไว้ให้ดีเพราะลายมือนั้นนะลูกนะเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการเขียนเพราะถ้าลายมือที่สวยงามเป็นระเบียบจะทำให้งานเขียนดูเรียบร้อยคนอ่านก็จะอ่านง่ายน่าอ่านและสามารถที่จะสื่อสารกันได้อย่างมีประสิทธิภาพลายมือยังสามารถบ่งบอกอุปนิสัยของผู้เขียนได้อีกลูกว่ามีความตั้งใจ มีสมาธินะมีระเบียบมากน้อยเพียงใดนะลูกนะ การฝึกการคัดลายมือจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำสัญญากับครูนุ้ยนะลูกนะว่าเราจะฝึกไปด้วยกันแล้วเราก็จะเป็นคนไทยที่ใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องทั้งการอ่านการเขียนและทุกทักษะของภาษาไทย นักเรียนเข้ามาใกล้ๆแล้วลูกรู้กันแต่เรานะนักเรียนรู้หรือเปล่าว่าเวทีการประกวดคัดลายมือมีเยอะมากเลยนะลูกนะดังนั้นเราเนี่ยถ้าใครอยากที่จะไปค้นฟ้าคว้าฝันแนะนำเลยลูกเปิดหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยแล้วลองฝึกคัดตัวอักษรตามไปนะลูกนะไม่ว่าจะเป็นตัวหัวเหลี่ยมหรือตัวหัวกลมครูบอกเลยว่ามีรางวัลให้นักเรียนไปล่ามากมาย แล้วยังไงแล้วอย่าลืมพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education